โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็นะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับในเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกม ฮอนกันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า My Favorite Avatar นะครับผมก็คือ Avatar ตัวนี้ได้แก่ Avatar Tidal Magmus เองครับผมซึ่ง Tidal ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะแปลว่าคลื่นนะครับผมคลื่นอ่ะคลื่นอ่ะ คลื่นที่แบบว่าเวลาแบบไปทะเลแล้วก็จะเจอคลื่นอ่ะเออที่มันเอาไว้ส่งสัญญาณโทรศัพท์อ่ะ ไม่ใช่ละ คลื่นทะเลถูกแล้วผมอายเนี่ยคงผมเห็นผมคิดว่าคนหลายๆคนอ่ะแม่งพูดอะไรของแม่งวะ อะไรอ่ะอะไรเล่นอะไรอ่ะอะไรประมาณนี้ป่ะก็ นั่นแหละนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันโอเคครับผมก็ <laughs> ฮีโร่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ดิ avatar ตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่ง avatar ที่สวยงามนะผมว่า ถ้าผมจำไม่ผิดน่าเป็น limited มั้ง limited แมกมัสซึ่งผมมีทุกตัวเลย <laughs> มีเยอะมากครับผม avatar แมกมัสของผมเนี่ยแล้วเจอเต่าด้วยเพน แล้วมียาแดงด้วยครับผมโดนกดอยู่แล้วอ่ะ แล้วแต่เอาดิเอาดิตีมาคลิปเดินตามไปตี มันโดนกดอยู่แล้วอ่ะเจอตัวตีใกล้กับตัวตีไกลอ่ะ กินไม้รอไว้ได้เลย ก็นี่ครับผมมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยนะครับข้างตรงหัวมันก็เป็นใบบัวดอกบัวข้างหลังก็จะเป็นเปลือกหอยรูปเต่าใช่ป่ะ เฮ้ยเปลือกหอยรูปเต่าก็เป็นเปลือกหอยดิไม่ใช่กระดองเต่า เปลือกหอยรูปเต่าเปลือกหอยก็ต้องเป็นเปลือกหอยรูปหอยดิใช่ป่ะ มาปงปังหอยเปลือกหอยรูปเต่ามันต้องเป็นกระดองเต่าดิ หอยอะไรเนี่ยแอมโมไนท์ใช่ป่ะเออ ทำไมผมแลรั่วๆวันนี้ ขอโทษโกเมนาไซมัสซิชะ พวกนี้ผมติดการ์ตูนโทษทีนะถ้าสมมติว่าคลิปมันมาช้า คีองเคยเคยดูมั่งจริงๆผมก็อ่านจบ แล้วก็ดูไปรอบหนึ่งแล้วแต่ผมอยากอ่านต่ออยากดูต่อสนุกดี ทั้งอ่านทั้งดูเลย <laughs> ควบคู่กันไป จริงๆผมก็ซื้อมานานละส่วนอันนี้ผมก็ไปดูหาดูตามเว็บต่างๆซึ่ง ผมชอบดูเป็นนี่มากกว่า ผมชอบดูเป็น Japan อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ dub Japanese dub อ่ะแบบ เสียงภาษาญี่ปุ่น dub เป็นซับภาษาอื่นอ่ะซึ่งซับที่ผมอยากดูผมก็อยากดูซับไทยแหละแต่ผมหาซับไทยไม่ได้เลยอ่ะ ผมก็ต้องไปหาดูซับอังกฤษซึ่งมันก็ยากพอสมควรแต่ก็พอเข้าใจแหละ คำไหนไม่เข้าใจผมก็พอไว้แล้วผมก็ไป search Google เอาหาความหมายของความนั้น เนี่ยแล้วผมตันไปแล้วผมตีตัวนี้เอ้า เวนไม่คุ้มเลย เฮ้ยมีการใบ้ด้วยเฮ้ยแล้วเต่า skill หนึ่งเล่นงี้ ตี creep ครับผมตี creep คุ้มกว่าเยอะ ถ้าโดนผมตันตาย มันก็ปลบได้ปะวะ เฮ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวโอ้ยตายเองผมตายละฤดูร้อนนี้ฉันตาย ไม่ดีเลยอ่ะ ไม่น่าเลย ผมไม่น่าเลยว่ะเขามีหลบกระดองด้วยนะประเด็น เฮ้ยแต่มีคนเก็บเฮดมาว่ะโอ้แต่มันมียาแดงลืมไป แล้วมันมี skill หนึ่งหนีอยู่แล้วยังไงก็รอดยังไงก็รอดแล้วผมผมไปไม่ทันหรอกไอ้ตัดไอ้นี่มีเฮดนี่เอ้า ไม่ตามวะจะตายอยู่แล้วมานาก็หมด มัวแต่บ่นอยู่นั่นแหละตายเลย เหมือนไม่ได้มาเล่นเกมผมมาบ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าใครอยากดูที่เทพเชิญป้ายหน้าเลยครับผม ไม่ใช่ป้ายนี้แน่นอน เชิญสถานีต่อไป next station five six seven eight เฮ้ยอย่าไปพูดอย่าไปพูดอย่างนั้นเอ้ยเดี๋ยว มันมีขวดแล้วว่ะนี่อะมันใช่ ตันคีปไปตีคีป ไม่ดีเลยไม่ดีเลย ข้างบนก็ไม่น่าจะมีรูนะมันเก็บเฮดมาแล้ว โอ้โหมันไปเก็บรูนต่อเวน รูนปลอบใจแต่ยังไงก็ไม่อยากให้มันได้เลยอ่ะ แค่รูนกระจอกเอ้ยไม่มีนี่หว่าโดนหลอกเหรอ มันหลอกผมลุงนี้ผมเก็บเวลลงกลางนั่นแหละดีแล้วมันหกแล้วไงประเด็น โหแล้วเกมนี้ผมจะได้อันตีเข้าไหมเนี่ย
ศัตรูหายไป
ประตูหายไปเลนบนตัวอะไรวะ ผมจะได้โชว์ชาบไหมเนี่ยไม่น่าตายเลยมาจริงจัง gaming แล้วมา ไม่มีแล้วหัวร้อน gaming อะไรเนี่ยหรือว่าเลื่อยเปื่อย gaming เนี่ยอันนี้มันเรามาเล่นจริงจัง gaming กันดีกว่าครับผม อันดับแรกเลยต้องโฟกัส โฟกัสแปลว่าอะไรทำสมาธิ ต้องจดจ่อกับสิ่งนั้นๆแล้วเราก็จะทำได้ดี เหมือนเต่าไปเก็บ rune เราต้องมอง minimap แล้วก็มองกลาง map ไปด้วย ศัตรูหายไปบอกเพื่อนก่อน
ศัตรูหายไป
โอเค ถือรองเท้า ยังไงข้างล่างจะบวก wind walk มาสองตัวเลย ยังไงเลยไปนั้นไม่น่ารอดละแคลงตกเครื่องบินตาย เฮ้ยได้นะเนี่ย ได้นะถ้ามันไม่ซื้อ warp นะเอ้า ไม่ได้แล้ววะไม่มีรองเท้าไม่ตัน อยากฆ่าลงกลางมากเลยเอ้ยผมปิดไมค์มาตั้งนานตอนแรกมันพูดกันไงผมก็เลยไม่อยากรบกวน ไม่อยากให้ได้ยินเสียงรบกวน ลืมเปิดกระโดดออกไปแล้ว ทีมนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลยอะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะ นี่ผมจดจ่อมีสมาธินะแต่ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนขอความช่วยเหลือ
บูชาไปหนึ่งฝ่ามือ
มีคนขอความช่วยเหลือ ไปมันรู้แล้วผมไป เฮ้ยยังหิวคลิป ยังหิวคลิปเอามันเอามันไปแล้วเอามัน นี่สตันที่ตัวไปเรียบร้อยโอเค ในที่สุดผมก็มีประโยชน์กับทีมสักทีนึง
ขอขวดขวดหนึ่งดิโอ้
ไหนขวดไม่มีแล้ว
ไอตัวอะไรน่ะฮะตัว ไอ้สัตว์น้ำมันล่างนี้ก็มีเหรอวะเนี่ย
ว่าเขา มีดิล่างแมว
มันไม่เห็นไม่เห็นขาเลยวะ
นี่ไงล่างแมวดูดิ
เปิดกล่องได้เปล่าเปิดกล่องได้บ้าง
ไม่ไม่ไม่เปิดกล่อง
ได้ว่ะ
กล่องอะไรวะมีกล่องด้วยเหรอ ซื้อสดงดเชื่อเนี่ยตัวเนี้ย
ไงไงกล่องสุ่มไงกล่องสุ่มอ่ะกล่องสุ่มเนี่ย
อันตัวนี้ซื้อสดงดเชื่อ
โกอ่ะ
ซื้อสดงดเชื่อไม่ได้ผ่อนไม่ได้อะไรทั้งนั้นอ่ะ <laughs> มันก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยด่าตัวเองก็เป็น อืมถ้าชมตัวเองก็แปลกถ้าด่าตัวเองไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าชมตัวเองจะโดนด่าถ้าด่าตัวเองก็ไม่มีคนสนใจอะไรหรอก
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
เอามา
เลยหามึงฆ่าได้
เอามัน เรียบร้อย
ความตายกูมี skill อะไรเลย
ตัดแม่ skill สอง
มันไม่ได้บอกผมใครมันบอกว่าตะเกีย
มึงก็รออะไรของมึง
เบเฮบอกเบเฮวะ ผมไม่รู้อ่ะ
skill สองก็วิ่งอ้อมไป
แต่ตัวนี้มันตาย
โอ้ย
น่าจะบ่นกับเบเฮแล้วแหละมั้ง <laughs> แต่กูไม่รู้ผมคิดว่าเลเวดอร์พูดด้วยตะเกีย
นานว่าเลย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ได้พีเคไลค์พันเดียวเอง ใกล้ตรงไหนวะตั้งพันหนึ่ง มันตียังไม่ได้ใช้เลย โอ้ยบับเบิ้ลก็ไปเวลเก้าวะนี่อ่ะแต่ฮีโร่เราโหดนะเพิ่งดูเนี่ย หลังจากเพอร์เจอร์มาตั้งไอ้รอรอรอกำลังไปช่วยแล้ว โหน่าจะรอก่อน มีวาดไหมเนี่ย เดี๋ยวก็แหลมมามั้งถ้าสมมติไม่มีวอร์ด แต่ถ้ามีวอร์ดก็ไม่แหลม เนี่ยให้เราตัดต้นไม้เฮ้ยเอาดิเอาดิ รอรอเอาดิ น่าจะตายแล้วครับผมโดน skill สองของไอเนี่ยติดตัวไป โดนผีไล่
ตันดิ ตันเลยตันเลย
ตัดเลยตัดเลยข้างบนยังไงไม่น่ารอดแล้วล่ะ เต่าหายระวังเต่า เฮ้ยบวก
บับเบิล
บัมเบอร์มาแล้ว
ไปอ๋อไม่โดนไม่โดนไม่โดนชิบหาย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 หนึ่งชิบหายสองชิบหายสามชิบหายสี่ชิบหายห้าชิบหายหกตาย เรียบร้อยเอ้ยแต่ได้อยู่ตีมันฆ่ามัน
โอ้
แข็งมาว่ะเฮ้ยแข็งมาระวัง ไม่รอดละต้องโอ้โห
กันนักเก่งจังเก่งจ้า
เอาเหมือนเก่งโกงเก่งจัง
ผมจะรีบไปหน่อยนึงน่าจะรอผมไม่น่าสุ่มเลยละเพราะว่าเต่ามันมา
ไหว ไหววะเนี่ย
แก๊งด้วย ทำให้สตันผมมันไร้สาระมาก ผมไม่น่ารีบตันอ่ะ
เต่าจับตัวโคตรกากวะ
ผมไม่น่ารีบตันอ่ะ แล้วใครวับวับวับกับเราด้วยไอ้วินวอลไปได้วินวอลไปได้ปะ
เออ
ได้คนเดียวนี่หว่า เอามันแข็งก่อนสองตัว ผมไม่ทันแน่เลยโดนตันสวน เฮ้ยทันอยู่เอามัน เฮ้ยได้อยู่ครับผมเพราะว่ากว่าคอนแฮมเมอร์มันจะมามันช้าไง ผมก็สบายๆ ulti ไปเลย
ตามเพื่อนเรือไปเลย
สามเป็นเลยเป็นเลย
ได้แล้วของเทพเจ้า Icon of the Goddess สัญลักษณ์แห่งพระเจ้า
ตามเป็นเลยเป็นเลย
จริงๆมันก็คือ พี เค แหละ โอเคโอเคโอเค
ได้ ได้ของได้ของกลับบ้าน
วันนี้มันอะไรคือคือกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาเดี๋ยวรอบวกได้ พี เค แล้ว
ยังมันได้อะ
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเข้าให้ รอรอ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยโดนนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย เอาเต่ามาเอาเต่าฆ่าเต่าดิ
ทำไมสั่นวะ ไม
ไปไป่
ไม่มีอันยูไม่มีอันยู
เออมีแล้วบอกให้มีอายุ
อีกห้าวิห้าวิ
โอเคโอเคไปหาเต่าเอามันไอเนี่ยใครเนี่ยไอสีฟ้าเนี่ย
สามวิสามวิ
เอาเต่าก่อน
เป๋านี่ไงเป๋า
เอ้ยนี่ไงสองตัวสองโอ้โหสองตัวเองเหรอวะไม่คุ้มเลย โหเยอะว่ะ
เอาเฮ้ยตายหมดเอาตายหมด
โหตายหมดปะเนี่ย รอรอ
เหลือ
สองวิเดี๋ยวตันได้ เอามัน เอามันดิ ตายแล้วแฮมเมอร์ โอเค เอามันเอาเอ้าอะไรเนี่ยบีเฮเฮ้ยผมบิงไม่ได้ครับผมบิงไอ้ตัดมันก็ตายแล้วนี่หว่าถ้าผมบิงผมก็ไม่มีลาตัน
เอ๋แม่ง
ลากีเบเฮทำอะไรวะแวบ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 นิดนิด
เฮ้แม่งกายเรื่องเล่นเลยนะไอ้
<laughs> โอเคผมได้รองเท้านี่มาแล้ว
มือลั่นดิสัตว์เลย
ตกใจไงเป็นกันบ่อย
มันมันไอ้นั่นน่ะเอา จากดีจากดี
เอ้ยรีเจนรอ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  รอ กำลังไป
รอเฮียอะไรเนี่ยคุยตายแล้ว
กำลังไปเต่าอีมาระวัง ไม่เอาดีกว่า
แต่ก็นักเก่งนักเก่งดาว
อย่าฟ้องมันบอก
เมื่อกี้นี้มันอะไรบันเทิงบันเทิงแปลกๆ
มึงมึงเล่นดีๆดิเฮ้ย
เอามาเอาดีๆมา
เฮียเล่นไงก็ชนะได้เชื่อกูนี่กูเล่นดีมอสอ่ะ
ปันธรรมดานี่ปันธรรมดา
มันพูดอะไรของมันวะ
ตายสองนั่นน่ะ
ได้ปะเนี่ยถ้าผมกด regen แล้วผม ulti เข้าไป
สองตายตาย
ต้องรอสี่วิมี ulti รอ มันมันมันคึกเหมือนผมเลยวะ
แงงบ่
ไม่เลือดไม่มีสัตว์เอ้ย
มามี ulti รอบวกเดี๋ยวเปิด เนี่ยตัด
สิบวิสิบวิเก้าแปด
ตัดต้นนี้ดีป่ะถ้าตัดต้นนี้มันจะเห็นป่ะวะ ไม่เห็นแล้วมั้งได้อยู่เอ้ยเห็นเห็นเห็นจะเห็นได้ว่าผมเห็นจากตรงนี้แสดงว่าเขาก็ต้องเห็นแล้วเดินออกไปได้ได้ไง กฎฟิสิกส์คือเราเห็นเขาเขาก็เห็นเรา ถ้าผีทำอะไรเราได้เราก็ต้องทำอะไรผีได้ มันไม่เกี่ยวเลยมันก็คล้ายๆกันแหละบริบทเดียวกัน
ในวันนอรอ
ถึงป่ะบิงถึงใช่ป่ะโอเค รอรอรอต้องดูให้ดีด้วยสมมติว่ามีคนเดินมาเจ๊ะเราแล้วก็ รีบตันไปเลย ต้องใช้สมาธิ
หลังเลยวะ
นี่เป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับผมสำหรับการมาดักซุ่ม
แหมเดี๋ยว
เอาดิ ไปแล้ว เรียบร้อยสามตัวโหสวยงามมาก
สวยสวยเลย เอา
ๆเนี่ยผม ถ้าเราจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้
เรื่องลือไปเลย
ตามเพื่อนลึกเลย
มันดีๆ เราต้องทำมันได้อย่างดีแน่นอน และนอนแน่ และล่อนจ้อนมันเกี่ยวไหมเนี่ย ถ้าเพอเจอผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม เฮ้ยยูรอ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 
โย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 
โยโย่
กี่วิหนึ่งวิปึ๊บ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 เรียบร้อยพยายามดูเวลาด้วยครับผมว่ายูจะหมดเมื่อไหร่
ตาม
ตามเพื่อนลือไปเลยไม่ใจนะ
โอเคต่อไปผมมองอะไรดี
ตามแม่งบอกขึ้นกูเลย
นี่ดีกว่า
แม่งเลยแม่งคนนี้ไปเลย
ไอคอนไอคอนไอคอน item signature ของเราออกทุกตัวเล่นตัวไหนก็ออกทุกตัว
เป็นไอ้นั่นน่ะครับ
<laughs> เพราะมันได้เลือดเพิ่มแล้วก็ได้ mana เพิ่มทำให้เราแบบยืนได้นานขึ้นในหลายๆจังหวะผมชอบมากนะ
เว้ย ตามคุณลิฟ
แถมเวลาฆ่าเขาได้ก็ทำให้เลือดเพิ่มอีก mana เพิ่มด้วยแหละ เรียบร้อยนันป้อมล่างมา
ครับครับตามพ่อลือไปเลย
โอ้ยล่าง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 
<laughs> ตามพ่อหรือไปเลย ถ้ามันถ้ามันพูดนี้ก็เท่อะตามพ่อหรือไปเลยไม่ใช่ตามเพื่อนหรือตามพ่อหรือไปเลย
ชนะแล้วเนี่ย ถ้ามันกูตายเองไม่
<laughs> เวลาตายอะไรเงี้ยเฮ้ยมันแรงนะผมว่าเขาไม่ทำหรอกมันแรงไป มันเล่นหนึ่งพ่อมันไม่ดี
กูตายได้ไงไม่บอก
เขาก็สแกนเขาสแกนเขาสแกน
ตามเพื่อนเลื้อนแหละดีแล้วซอฟๆดี <laughs> ไม่รุนแรงอะไรมากมายด้วย
อยู่เท่านั้นแหละอยู่ทำมึงอะลงมาล่างแล้วกูไปซื้อหวานมา
รอบวกรอซ้อนรอซ้อน มี double ตีป้อมอยู่เอ้ยเอามัน
โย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 
รอซ้อนเดี๋ยวรอซ้อนให้ เผื่อจะมีคนมา เพราะผมรีบตันยังไงมันก็ตายอยู่แล้วอ่ะผมก็ไม่รู้จะตัน
ไปแล้ว
เฮ้ยต่อได้ต่อได้
ทำไมอ่ะ เอาเดี๋ยวดิ
ตามพ่อลือไปเลย
เอ้ย เอ้ยเต่า skill หนึ่งเล่น
จับรู้
เต่ามัน skill หนึ่งเล่นชิบหายชิบ
เฮียอะไร
หาย
มาไง
ชิบหาย
เอาท้องท้องท้อง
สี่วิสี่วิสี่วิอ่ะมันกระโดดทำไมเนี่ยเอามันเอามัน เรียบร้อยน่าจะโดนนะไม่โดนเหรอวะ
โอ้ยตามไม่โดนอ่ะ
ผมไม่โดนเหรอวะนิดเดียวเองเอามันต่อเอามัน
จับไป
นี่นี่นี่มันมันแอบมันแอบ ตัวปลอมโดนหลอกไอ้กระจายกำลังนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ยไม่ตบปลอม
เรียบร้อย
ตัวน่ะ
ไอ้จ้าไอ้จ้า
รอรอเก้าวิเก้าวิ
ตามด้วย
เมียนตีเมียนตีเมียนตี ไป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 เอามันเอามัน ไม่มีตัน ทำ <laughs> ไมมันแลตื่นเต้นตื่นทำไมมันแลตื่นเต้นตื่นเต้นยังวะทางนี้ก็บวกกระจอกกระจอกธรรมดาเนี่ย จะตื่นเต้นอะไรนักหนาวะเนี่ย
โอ้
สวย
<laughs> ไม่เวลา
ตามเรื่องนี้ไปเลย
กูตื่นเต้นตอนกูตันตันตันว่าวนี่แหละไอ้เหี้ย
exciting เหลือเกิน <laughs>
มันตันเมามันเลยตื่นเต้นไงเข้าใจปะ
อ๋อ ไม่เวลาตื่นเต้นตื่นเต้นวะเกมเนี้ยตอนนี้มันไม่มีอะไรจริงๆนะจังหวะบวก
ตามเรื่องลือไปเลยนี่รัดหัว
<laughs> มันง่ายมากนะขอขอรูนดิ
ตามเพื่อนลือไป
เฮ้ยหลายๆจังหวะมันเป็นอะไรที่ง่ายมากมันไม่มีอะไรที่มันต้องตื่นเต้น <laughs> มัน มันมีอะไรอ่ะเออโอเคผมได้ไอคอนละไหนวะ แต่จริงๆออกเป็นแท็บเล็ตก็ดีนะแต่ผมอยากได้ไอคอนอ่ะทำไมอ่ะ ออกคาถาฟ้าดีกว่าปกติผมจะไม่ออกคาถาฟ้านะเพราะมันไม่คุ้มถ้าจะออกคาถาฟ้าเพิ่มเงินห้าร้อยได้ heal power ละหรือว่าเพิ่มเงินสักพันสี่ผมก็ได้เฮกละแต่ผมจะออกไงมันไม่คุ้มแต่ผมก็จะออกผมอยากดูออร่ามันจะเป็นไง ออกคาถาฟ้าเพื่อดูออร่าแต่จริงๆถ้าเกมตึงก็โดนด่าละ ออกเฮกทำไมไม่ออกเฮกว่าออกมาคาถาฟ้ากากอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ดีกว่าเข็มม่วงนะออกคาถาฟ้าเนี่ย จริงๆผมว่าคาถาฟ้าไม่ควรออกแมกมัสมันไม่ค่อย work มันไม่คุ้มค่าเงินเท่าไหร่ เพราะมันไม่ต้องเน้น ulti เท่าไหร่หรอก ulti มันก็แรงอยู่แล้วอ่ะ จะแรงไปไหน ทำให้ระยะมันไกลขึ้นด้วยแล้วก็แรงขึ้น เฮ้ยเหมือนได้ยิน skill เต่า เฮ้ยมีคน blink ยังไงยังไง มี wind walk เดี๋ยวหาให้
ไปดิไปดิเมียนตีเมียนตีเมียนตี
ข้างล่าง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  รอรอรอเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด อ๋อไปไหนแล้ววะเอามัน เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยโหตกใจคิดว่าคนรถนี่หว่า
แฮมเมอร์แฮมเมอร์
เอามันเอามัน ปึ๊บเท่มาก หันมาตันต่อเนี่ยโคตรเท่เลยเนี่ยผมผม skill สองดีกว่าจะเห็นเป็นดอกบัวนะครับผมยังสวยเลยซึ่งเขาบอกกันอยู่อะไรวะเนี่ยมันดูดอกบัว
ไอ้เหี้ยเป็ดเหี้ยเป็ดโดนยิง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 
อันนี้ยืนเฉยเดิน wind walk เขาบวกกันอยู่มายืนชมดอกบัวอ้าว
บอกแล้วแม่งไม่ตายเกินไอ้เหี้ย
ก็ เกมนี้มันจบเร็วไปหน่อยครับผมก็เพอเจอร์เล่อยเปื่อยไปเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมมาจนถึงนี่โดยที่ไม่อารมณ์เสียหรือไม่งุนงิดก่อนนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยมีอะไรก็สามารถ comment กันมาได้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเราตามได้เลยบายจ้าบายจ้าบ๊ายบายยู ไม่เห็นออร่าคาถาฟ้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งไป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 ไหน อยากเห็นออร่าคาถาฟ้าไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว เป็นยังไงสำหรับฮีโร่ avatar นี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่ ค้อนสีฟ้าเหรอเออแค่นี้แหละค้อนสีฟ้าตัวสีฟ้าครับผมบ๊ายบายครับพิว